สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงชาวราศีกันย์กันแล้วค่ะ ชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลา เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีหรือเปล่า จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมหากมีจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ search หามาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจอยากที่จะเรียนแบบเจอตัวมาดามตอนนี้มาดามกำลังจะเปิดสอน ศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้นในวันที่ สิบ มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเปิดรับรุ่นที่สองแล้วนะคะรุ่นแรกเรียนจบแล้วทุกคน happy มากเพราะว่าเป็นศาสตร์ที่รวมหลายๆศาสตร์อยู่ในศาสตร์นี้เลยทีเดียวนะคะใครสนใจก็รีบๆจองที่สำรองที่นั่งกันไว้ได้เลยนะคะรีบๆไปจองที่นั่งซะเพราะว่าตอนนี้มีคนลงเรียนหลายคนแล้วนะคะระวังที่นั่งอาจจะเต็มได้เมื่อคุณตัดสินใจช้าหรือใครอยากจะทราบรายละเอียดก็เข้าไปที่เพจของมาดามไป ไปสอบถามรายละเอียดในเพจได้นะคะ ในทาง inbox ได้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเนี่ยขอสับไพ่ก่อน ขออนุญาตชาวราศีกันย์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ในช่วงเดือนเดือนนี้ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะ เป็นช่วงที่ทำอะไรก็แดดูน่ารัก ไม่ว่าจะพูดอะไรหรือว่าจะไปติดต่ออะไรเนี่ย มันก็ดูง่าย ดูง่ายไปซะหมดทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดจารู้จัก ประนีประนอม อบอ้อมอารี หรือว่ารู้จักพูดจาที่เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า จะทำอะไรหรือจะติดต่ออะไรเนี่ยมันง่ายมันสะดวกสบาย แต่เป็นคนที่บางทีค่อนข้างที่จะดูดูยากดูเป็นคนลึกลับ บางทีบางคนเขาจะมองว่าคุณอะโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงได้ยากนะคะ และเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทน อะไรที่เข้ามากระทบจิตใจหรือทำให้เราเครียดเราอาจที่จะทิ้งง่ายๆ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าในเดือนนี้ มันเป็นช่วงของการที่ลังเลสองจิตสองใจไม่รู้จะเอายังไงดีจะอยู่หรือจะไปดีมันเกิดภาวะของความเครียดเครียดในที่นี้มันมาจากการที่เราคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็คิดมากไปเองนะคะนี่เรามาดูถึงว่ารายได้ของชาวราศีกันในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ในช่วงเดือนนี้รายได้มาจากคำพูดของคุณเลยมาจากการที่คุณไม่ค่อยได้อยู่ติดที่มันมันมีเรื่องของการที่จะต้องเดินทางออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารนำรายได้เข้ามาให้เราหรือกำลังคิดที่จะทำสำหรับใครบางคนที่กำลังคิดที่จะลงมือทำอะไร ธุรกิจแปลกใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้และส่งเสริมส่งผลทำให้เรามีรายได้งอกเงยขึ้นมางานดีเงินดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากเยอะซะจนเรารู้สึกว่าเครียดว่าไม่ว่าจะทำยังไงไม่ว่าจะหาอะไรเสริมเข้ามาแค่ไหนก็ตามทำไมมันยิ่งกลายเป็นว่ายิ่งเป็นหนี้เป็นสินมากยิ่งขึ้นเราต้องรู้จักเคลียร์เราต้องรู้จัก ใช้ให้เป็นทำให้เป็นเคลียร์ให้เป็นเคลียร์ให้ออกให้ได้ ไม่งั้นมันกลายเป็นว่าดอกเบี้ยมันจะทบต้นไปเรื่อยๆนะ มันจะทำให้ชาวราศีกันสำหรับบางคนที่ไปกู้หนี้ยืมสินมันกลายเป็นดอกเบี้ยทบเป็นต้นทบเป็นต้นไปอยู่เรื่อยๆ แล้วเคลียร์ไม่รู้จักจบเราจะต้องมีการตกลงกับเจ้าหนี้แล้วแหละ ว่าตอนนี้เราไม่ไหวแล้วนะ แบกรับภาระตรงนี้ไม่ไหวขอเป็นดอกเบี้ย หยุดดอกเบี้ยแล้วเราจ่ายทั้งดอกเบี้ยและต้นของเก่าให้จบได้ไหมอันไหนที่คุยง่ายเราควรไปคุย อันไหนที่คุยยากเราก็ จ่ายอันนั้นไปก่อน แล้วอันไหนที่คุยง่ายเราก็ต้องจ่ายเขาบ้าง แล้วมันต้องค่อยๆตัดทอน ค่อยๆตัดทอนไปเรื่อยๆ แล้วมันจะหมดไปเองนะคะ ถ้าคุณไม่คุยเลยเนี่ย มันกลายเป็นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าชาวราศีกันเดือดร้อนล่ะ จะไปพึ่งพาใครได้มั่ง ญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ ถ้ายังมีชีวิตอยู่พึ่งพาได้ไหม หรือว่าจะไปพึ่งเพื่อนฝูงหรือเจ้านายดี สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ญาติพี่น้องพึ่งได้ไหม ญาติพี่น้องเนี่ยขึ้นอยู่ที่อารมณ์ของเขานะ เขามีอารมณ์เขาก็ให้อารมณ์ดีก็เข้าไปพูดเนี่ยก็พึ่งพาได้ง่าย เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าญาติพี่น้องเราเข้าใจยาก บางบางอารมณ์เนี่ย นึกน่าจะดูว่าน่าจะได้เขาก็กลับไม่ให้นะคะ มันขึ้นอยู่ที่อารมณ์เขาว่าในช่วงนั้นนะเขาอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีนะ มันก็พึ่งพาได้อยู่เหมือนกัน แต่มันไม่แน่ไม่นอน มันขึ้นอยู่ที่อารมณ์เขา แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะ พึ่งพาคุณแม่ได้นะ คุณแม่เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณพ่อ เอ่อ คุณแม่พึ่งได้ แต่สำหรับคุณพ่อ คุณพ่อยังพึ่งพาไม่ค่อยได้นะ คุณพ่อมีภาระเยอะ คุณพ่อกำลังที่จะมีรายจ่ายหลายทาง เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็อยากจะช่วยเรานะ แต่พอถ้าช่วยแล้วเนี่ย เหมือนกับทำให้เขาอะยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะพึ่งพาคุณแม่ได้ แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วล่ะ เราจะไปพึ่งพาใครได้ พึ่งพาเพื่อนฝูงได้ไหม เพื่อนฝูงรักเราเหมือนพี่น้อง คนที่รักเราเหมือนพี่น้องคนเนี้ยจะพึ่งพาได้ อาจจะเป็นคนที่ต้องอายุที่มากกว่าเรานะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราได้ แต่สำหรับ เอ่อ บางคนที่ไม่ชอบพึ่งพาเพื่อนฝูง เรารู้สึกว่าเราเสียฟอร์ม เรารู้สึกว่าเราอายอ่ะ เราไม่กล้าที่จะไปพึ่งพาเพื่อนฝูง เราจะไปพึ่งพาเจ้านายได้ไหม เจ้านายก็พึ่งพาได้นะ เจ้า เจ้านายพึ่งพาเราได้เพียงแต่เราต้องไปพูดไปบอกให้เขารู้ถึงความทุกข์ที่เรามีอยู่ เขาก็จะพิจารณาดูก่อนว่า แล้วเขาจะให้ความช่วยเหลือหรือว่า ให้เราพึ่งพาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถือว่าเขาก็ให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่พอสมควรนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่มีเงินทุนอยู่แล้ว อยากที่จะเอาไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว อยากที่จะ เอ่อ ลงทำหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดีนะคะ ในที่นี้มองว่าทำใกล้บ้านจะดีกว่างานจะล้นมือเลยทีเดียว แต่อยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย พองานมันเยอะแล้วเราอาจจะเบื่อ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันถ้าคิดจะทำธุรกิจที่ไม่ว่าจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านก็แล้วแต่ คุณควรทำอะไรที่มันเป็นจ็อบจ็อบจบเป็นงานงานไป อย่าทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจลากยาว อย่างเช่นว่าค่ะอ่ะสมมุติว่าเราขายเสื้อผ้าเราจะทำอย่างนี้ยาวไปตลอดทำไม่ได้ คุณอาจจะเบื่อ แล้วคุณอาจจะทิ้งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ มันมันจะต้องมาคอยโฆษณาหาลูกค้าอยู่เรื่อย แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันเป็นจ็อบจ็อบรับจ็อบมาอย่างเป็นงานที่คุณถนัดเนี่ย จบเป็นจ็อบไปอย่างเงี้ยโอเค คุณจะทำได้ดีแล้วก็มีรายได้เสริมเข้ามาได้จำนวนมาก แต่ถ้าทำไกลบ้าน ไกลบ้านถามว่าทำได้ไหม มันเป็นช่วงที่สองจิตสองใจละล้าละลังของเราอยู่ที่ว่า ถ้าเราไปทำไกลบ้าน เราอาจจะไม่ได้ลงมือทำคนเดียว แล้วเราก็จะต้องกลายเป็นว่าห่วงหน้าพะวงหลังด้วย ว่าไม่รู้มันเอ่อให้คนอื่นดูแลแทนแล้วมันจะดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันมีแล้วมันมีภาวะของการที่ว่าต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คุณเครียดเปล่าๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าในที่สุดก็ไม่ได้ทำนะคะ หรือว่าทำไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าคิดอยากจะทำธุรกิจจริงๆ หารายได้เสริมขึ้นมาจริงๆสำหรับชาวราศีกันควรทำใกล้บ้าน แล้วจะประสบความสำเร็จมากกว่านะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบเล่นหุ้นอยากรู้ว่าหุ้นในเดือนนี้ของชาวราศีกันจะเป็นยังไงหุ้นในเดือนนี้โอเคเลยนะ ส่งผลให้คุณเนี่ยมีผลกำไร แต่เป็นหุ้นที่จะต้อง เอ่อซื้อมาขายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหุ้นที่ดองเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็จะทำให้เรามีรายได้ มีรายได้เข้ามาดี แต่สำหรับใครที่ชอบเล่นเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ซื้อมาขายไปเกี่ยวกับที่ดินในช่วงนี้จะดีไหม ช่วงนี้เราจะเจอที่ที่ดีนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะเรื่องมากสักนิดนึง ไปดูแล้วไม่ถูกใจ ไปดูแล้วไม่ถูกใจ อาจจะขายยากสักนิดนึง อาจที่จะต้องมี มีนายหน้ามาคอยช่วยเรานะคะ ดึงลูกค้าเข้ามา มันถึงจะทำให้เราขายได้ แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แต่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ในช่วงเดือนกันยายนนี้เขาบอกแล้วว่าชาวราศีกันต้องใช้ความอดทนกับทุกๆอย่างที่จะทำ ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่อดทนเนี่ยมันอาจที่จะพังได้นะคะ สำหรับชาวราศีกันใครที่ทำงานประจำอยู่ไม่ว่าจะทำงานเอ่อไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานจะดูว่าเขาคิดยังไงกับเรา เรามาดูที่เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานมองว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทนทำอะไรแล้วทิ้งงานง่าย ๆนะคะ ลูกเอ่อเพื่อนร่วมงานจะมองว่า คุณเป็นคนที่พอมีปัญหาเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณทิ้งเลยคุณไม่ทำเลยคุณโยนกองให้เพื่อนร่วมงานทำซะมากกว่า มันก็อาจที่จะทำให้เขามองถึงว่าความอดทนของคุณไม่มีแล้วเจ้านายล่ะ เจ้านายมองเจ้านายเป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวนง่ายนะหงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ต้องการคน perfect คนที่ทำงานที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเราทิ้งงานง่าย ๆ หรือเราอาจที่จะทำอะไรแล้วเราไม่มีความอดทน ว่าอันนี้ยากเกินไปไม่เหมาะกับเราเนี่ย เขาจะพิจารณาเราจากตรงนี้ได้นะคะ อาจจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้จากการกระทำของเราเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเนี่ยถ้ามันยากเกินไปเราก็ต้องหาที่ปรึกษา เราก็คุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือหาที่ปรึกษาแล้วพยายามทำตรงนั้นให้มันสำเร็จ เจ้านายจะได้มองว่าเราเป็นคนที่มีความพยายามที่จะทำ เพราะในในที่นี้เจ้านายมองว่าเราเป็นคนเรื่อยๆเฉยๆทำอะไรไม่ค่อยกระตือรือร้นอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นระวังการที่อาจจะมีการ หลุดออกจากงานได้ง่ายๆ แล้วเราจะยิ่งเครียดหนักยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าถ้าใครที่มีธุรกิจ ธุรกิจของตัวเองแล้วมีลูกน้องบริวาร ดูซิว่าเราได้ลูกน้องบริวารยังไง ลูกน้องบริวารต้องระวังนะ มีลูกน้องบริวารบางคนที่กำลังคิดที่จะทิ้งเรา เพราะว่าอาจจะไปเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า ให้ข้อเสนอที่ดีกว่า เขาก็จะทิ้งงานไปเลย ไปกลางคันเลย ทำยังไม่เสร็จเขาก็ทิ้งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเตรียมหาคนมาลงแทนที่ไว้ได้แล้ว ถ้าเรามองว่าลูกน้องคนนี้ท่าทางจะเป็นอย่างที่มาดามพูดอยู่ ก็ให้เตรียมเลยว่าเราล้างเขาไว้ไม่อยู่ เพราะว่าเขาไปเขาก็ไปแน่นอน เขาอาจจะไปเจอข้อเสนอที่ดีกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีฝีมือ มีความเก่งอยู่แล้ว แล้วก็มีคนมาเสนอมาซื้อตัวเขาไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชาวราศีกันใครที่มีลูกน้องอยู่แล้วมองท่าทางเหมือนว่ากำลังเริ่มที่จะแปรพักไปจากเรา เขากำลังจะไปจริงๆ เราหาคนมาแทนที่ แต่ถ้าเราจะไปล้างเขาล้างเขายากนะคะ เรามาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีกันกันค่ะ ชาวราศีกันสำหรับคนโสดความรักจะเป็นยังไง คนโสดก็มีคนที่จะเข้ามาจะเจอคนเก่งคนน่ารักสดใส มีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ แต่ตัวเราเองก็อาจที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเท่าไหร่นัก เราอาจที่จะช่วงนี้อาจจะเน้นเรื่องการทำงานมากไปสักนิดหนึ่ง พอมีคนเข้ามาอาจจะไปพบ พบกันพูดคุยกันหรือ เริ่มคบกันเริ่มคุยกันแล้วเนี่ย เขาจะไม่ทนกับการที่เราไม่ค่อยมีเวลา เพราะเขามีนิสัยที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอยากได้เวลาจากเราเยอะๆ ในที่สุดเขาก็จะไปจากเราได้นะคะ ก็อาจจะเป็นการที่ว่าเจอกันแบบว่าคู่ชั่วคราวมาปุ๊บหนึ่งแล้วก็ไปจากเรานะคะ แต่สำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วล่ะ ตอนนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้คู่ครองของเราค่อนข้างเจ้าอารมณ์ไปสักนิดนึงนะ คิดมากคิดเยอะคิดหยุมหยิม เอ่อจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่สาเหตุมันก็มาจากว่าด้วยตัวเราเป็นคนมีเสน่ห์ จึงมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้มันก็เลยทำให้คู่ครองของเราเนี่ยเขาเครียด เขาคิดว่าเราอาจที่จะเจ้าชู้ หรืออาจที่จะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า ในที่นี้มองว่าชาวราศีกันเนี่ยมีเสน่ห์แล้วค่อนข้างเจ้าชู้นะ เพราะฉะนั้นคู่ครองของเราเขาก็เลยยิ่งคิดเยอะเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นมีอะไรถ้าไม่อยากจะมีปัญหาก็ควรที่จะพูดจะคุย ควรที่จะพูดจะคุยแล้วก็เคลียร์กันซะให้ดีๆ มันจะได้จบปัญหาตรงนี้ลง อย่าปล่อยคาราคาซังให้เขาคิดบานปลายไปหนักยิ่งกว่าเดิม มันก็อาจจะส่งผลถึงการที่ว่า เลิกลาจากกันได้นะคะ ถ้าเลิกลาจากกันแล้วเนี่ยมันอาจที่จะส่งผลถึงการที่ว่าไม่เหลียวหลังกลับมาหากันได้เลยได้ได้เลยทีเดียวนะคะ นี่เรามาดูถึงเรื่องว่าสุขภาพของชาวราศีกันกันบ้างว่าจะเป็นยังไง สุขภาพก็ระวังเรื่องภูมิแพ้นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจจะมีอาการไอการเจ็บคอ หรือการที่เรียกว่า เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นไข้ตามฤดูกาลนั่นแหละนะคะ ปลายฝนต้นหนาวมันย่อมที่จะต้องมีเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีกันใครที่ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ก็จะรับตรงนี้ไปได้เร็ว แต่โดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าไม่มีอะไร แต่ก็ให้ระวังเรื่องการระบบขับถ่ายของชาวราศีกันหน่อยนะ อาจจะการนั่งทำงานมากๆกับลำไส้ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนแล้วมันก็จะกลายเป็นลำไส้อุดตัน เพราะว่าการขับถ่ายไม่เป็นเวลา หรืออาจจะสองวันสามวันถ่ายที ระวังเรื่องลำไส้อุดตัน ระวังเรื่องการที่นั่งนานๆแล้วกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วจะกลายเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง อาจจะกลายเป็นมีนิ่วในถุงน้ำดีเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังการที่มันจะเป็นแบบบานปลาย หรือสำหรับใครที่อายุ สี่สิบ อัพแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ผู้ชายต้องระวังเรื่องต่อมลูกหมาก การฉี่ติดขัด หรือผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องมดลูกรังไข่ที่จะเริ่มผิดปกติจากการที่ฮอร์โมนมันเริ่มเปลี่ยนแปลง หรือใครมีปัญหาเรื่องมดลูกรังไข่อยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ ระวังเรื่องการที่เอ่อ หัวข้อข้อเข่าสำหรับใครที่อายุเยอะแล้ว ห้าสิบ อัพไปแล้วเนี่ย ข้อเข่าเริ่มเสื่อม อาจจะมีการที่ลังเลอยู่ว่าฉันจะผ่าตัดดีหรือไม่ผ่าตัดดีนะคะ ผ่าตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงมันจะดีไหม แต่มาดามมองว่าในที่นี้ถ้าผ่าตัดออกมาแล้ว มันจะได้ส่งผลที่ดีนะคะ จะเดินสะดวกสบายยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้คุณอาจจะทุกข์ทรมานกับการปวดข้อปวดเข่าเกิดขึ้นได้นะ สำหรับชาวราศีกันที่ใครที่อายุ ห้าสิบ อัพไปแล้ว จะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็โดยรวมแล้วก็มีเท่านี้ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องมีอุบัติเหตุ สำหรับใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัดก็จะได้ผ่าตัด แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ผ่าตัดก็ระวังเรื่องมดลูกเท่านั้นเองว่า เอ่อ มดลูกรังไข่จะไม่ค่อยดีแล้วนะ สำหรับผู้ชายก็ต่อมลูกหมาก แต่สำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่มีเกณฑ์ผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องข้อเรื่องเข่า ถ้าผ่าตัดไปแล้วจะดีขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับใครที่วัยรุ่นวัยเรียนอยากจะศึกษาต่อจะไปขอคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเดือนนี้จะโอเคไหม จะประสบความสำเร็จไหมก็ไปพูดดีๆกับท่านก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อ เพราะเขาก็มองอยู่ว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะรักเรียนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เรียนต่อแล้วก็จะได้เรียนต่อในที่ที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปไม่ได้เรียนใกล้บ้านนะ ต้องมีการเดินทางหรืออาจจะต้องไปอยู่หอพัก ในช่วงแรกๆอาจจะมีการเครียดเกิดขึ้นสักหน่อยนะคะ ว่าต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้น สำสำหรับชาวราศีกันสังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง สังคมมองว่าคุณเป็นคนที่โลเลไม่เอ่อจับปลาหลายมือ ไม่ตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดนะคะ อาจที่จะ คิดอยากจะทำอันนี้ แล้วก็คิดอยากจะทำอันนั้น แล้วมันก็ไม่ได้ลงมือทำจริงๆจังๆสักที หรือว่าลงมือทำทีเดียวพร้อมๆกันโดยที่ยังไม่ได้ให้อีก แทนที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันมั่นคงก่อน แล้วค่อยไปลงทุนลงลงมือทำอย่างที่สอง แต่เล่นลงมือทำทีเดียวพร้อมๆกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นการจับปลาสองมือ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดมือไปได้ มันมีโอกาสที่จะส่งผลทำให้คุณเครียดและไม่รู้ว่าจะเลือกทำอันไหนก่อนดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นสังคมมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักโลเลตัดสินใจไม่เด็ดขาดแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจอยู่แล้วล่ะ ในเดือนนี้จะส่งผลสำเร็จไหม ส่งผลสำเร็จนะ มีรายได้เข้ามาดี งานเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าต้องพยายามทำความชัดเจนกับงานให้มากยิ่งขึ้น จะยิ่งส่งผลดีมากขึ้น อย่า เอ่อ เขาเรียกว่า ทำให้คนรู้จักให้เยอะขึ้น จะยิ่งส่งผลดีมากขึ้นนะคะ บางทีเราอาจที่จะแค่นี้พอละ เราทำไม่ไม่กระตือรือร้นไปมากกว่านี้ ตัวของคุณตัวของชาวราศีกันเนี่ย เป็นช่วงที่เรียกว่าเวลาเริ่มต้นทำอะไรโหทำแบบตั้งอกตั้งใจทำเอาจริงเอาจัง แต่พอทำไปสักพักหนึ่งปุ๊บมันจะมีของอารมณ์ของความเบื่อ เบื่อง่าย แล้วก็เบื่อแล้วก็จะทิ้งเอาง่ายๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพยายามข่มอารมณ์ของเราตรงนี้ให้ได้ ถ้าข่มไม่ได้เนี่ยคุณจะต้องเริ่มต้นกับงานใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ที่ชาวราศีกันถ้ามาดูถึงว่าเรามีศัตรูลับๆมีศัตรูเปิดเผยไหมศัตรูเปิดเผยมีนะ แล้วเขาก็คิดจ้องที่จะทำร้ายเราอยู่นะ เขาก็กำลังมองเก็บเล็กเก็บน้อยกับการผิดพลาดของเรา ถามว่าเขาทำอะไรเราได้ไหม ทำได้นะ แล้วก็ทำให้เราเครียดมากด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ ทางที่ดีที่สุดเนี่ย เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไป เราทำตัวให้น่ารักเข้าไป ศัตรูที่ไหนมันก็ทำอะไรเราไม่ลง เพราะว่ามันหาจุดอ่อนไม่ได้ แต่ถ้าเราแข็งเข้าไปเนี่ยต้องมีปัญหากันแน่นอน แต่ในที่นี้มองว่าชาวราศีกันเป็นคนค่อนข้างที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นศัตรูได้แต่คิดนะ คิดแล้วก็วางแผนการใหญ่ที่จะทำลายเรา สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้คือความไม่สบายใจเท่านั้น แต่จะทำจะทำลายเราโค่นเราเนี่ยทำลายไม่ได้ แต่สำคัญอยู่ที่ตัวเราว่า เราจะมีความอดทนไหมกับการมีศัตรูบางทีเนี่ยเราอาจที่จะทิ้งงานทิ้งงานนั้นเลยง่ายๆ เพราะว่าเราขี้เกียจจะทนกับมันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยว่าศัตรูเขาก็ต้องการตรงนี้แหละ รอให้เราทิ้งงานตรงนี้ไปเพื่อเขาจะได้มาทำแทนเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอดทนทำให้ศัตรูมันกุ้มใจบ้างเหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าถามถึงว่าศัตรูเปิดเผยไอ้ศัตรูลับๆเรามีไหม ศัตรูลับๆเนี่ยเขามาเหนือชั้นเลยนะ มาในแนวที่เรียกว่าดูเป็นคนดูโอบอ้อมอารีดูเป็นคนที่จะมาดูแลเรา แต่ว่าเขาแอบแทงเราอยู่ข้างหลังนะ เขาทำให้เราเนี่ยจะไปจากงานหรือไปจากสิ่งที่เราทำได้ได้ง่ายกว่าศัตรูเปิดเผยด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราไม่ทันระวังเขา เพราะฉะนั้นนะทางที่ดีที่สุดเลยคือเราอ่ะจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ไม่เออเขาเรียกว่าต้องอยู่บนความอดทนอย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิด อย่าใช้คำพูดรุนแรงใส่ใคร เขาจะทำอะไรเราไม่ได้นะคะสำหรับชาวราศีกัน ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภของชาวราศีกันจะมีไหม โชคลาภจะมีนะคะ โชคลาภมีมาจากเอ่อผู้ใหญ่กว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นหวย ชอบซื้อลอตเตอรี่หรือว่าชอบเอ่อชอบอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงโชคเนี่ย ควรที่จะไปซื้อกับคนที่มีอายุมากกว่าเรา แล้วเขาจะส่งผลทำให้เรามีโชคลาภได้นะคะ โชคลาภจะได้มาจาก คนที่มีอายุมากกว่า หรือบางทีคุณอาจจะได้โชคลาภจากการที่ว่าได้รับมรดกนะ จากผู้ใหญ่ที่เขาจะแบ่งปันมาให้เรานะคะ สำหรับชาวราศีกันนะ ทีนี้ชาวราศีกันในช่วงเดือนนี้สิ่งที่ คาดหวัง มันก็กลายเป็นว่าเราคาดหวังที่อยากจะสุขสบายในตอนแก่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องขยันในตอนนี้ทำเพื่อที่จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ เพื่อที่ว่าเมื่อเราอายุเยอะแล้วเราจะได้สบาย แต่ทีเนี้ยความอดทนของเราเนี่ยมันมีน้อย สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขก็คือเราจะต้องมีความเข้มแข็ง เราจะต้องมีความอดทนให้มากกว่าเดิม แล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันจะบรรลุเป้าหมายนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันเท่านี้แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ